และตอนนี้นะครับเราก็ได้อยู่กับโปรปลายนะครับพัชรจุฑาคงกระพันธ์สวัสดีครับโปรปลายครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับปาย พี่ปายมองภาพยังไงกอล์ฟในปัจจุบันเนี่ยครับ
มันก้าวไปอีกคนละโลกหนึ่งด้วยที่ตอนนี้มันไม่ใช่แค่เป็นวงการของกอล์ฟกีฬาแล้วมันมีอินฟลูเอนเซอร์กติกาเนี่ยไม่ได้สำคัญไปกว่ามารยาทเลย มีทุกอย่างแต่ไม่มีมารยาทไม่ได้
พูดถึงเรื่องตอนที่ล้มพลาดแล้วมีแรงผลักดันขึ้นมา
ตอนเล่น LPGA ตอนนั้นกะจะเลิกเล่น การตื่นมาซ้อมเป็นเรื่องที่แบบ feel bad ที่สุดในชีวิต ใช่ มันไม่มีอะไรได้มาฟรีๆนะ ความสำเร็จของพี่ทุกอันน่ะพี่ appreciate หมด
พี่ปายมองยังไงในเรื่องของข้อดีหรือข้อที่ควรจะพัฒนาในวงการกอล์ฟสตรีบ้านเราครับ
เงินรางวัล อย่างไต้หวันเนี่ยเรามีโอกาสได้คุยกับนายกบ่อย นายกของไต้หวัน เราทั้งแบบโอ้โหรู้สึก proud แล้วก็รู้สึกสะเทือนใจในเวลาเดียวกัน นักกีฬาหญิงอะสร้างได้สร้างง่าย แต่ต้องมีทุนสร้าง
ติดตามรายการปั้นปั่นฟ่าสวิงทุกวันจันทร์ 2 ทุ่มถึง 2 ทุ่มครึ่งทาง Golf Channel HD